ตอนนี้เชื่อว่ามีผู้สร้างแล้วครับ แต่อยากเอาความกลัวในหัวที่คิดว่าคำสอนอิสลามมีการเจือปนของมนุษย์อยู่ พอจะมีข้อเท็จจริงอะไรช่วยได้บ้างไหมครับ ว่าอิสลามเพียวแล้วก็ไม่มีการเจือปนของมนุษย์ไปเปลี่ยนหรือไปต่อเติมอะไร
ก็ไม่เคยมีการต่อเติมในกุรอานไม่มีประวัติหรือไม่มีใครกล้าพูด
เอาเป็นว่ากุรอานมีเวอร์ชั่นเดียวอ่ะมันเป็นไปได้ไงพันสี่ร้อยปีแล้ว
ผมอยู่เมืองไทยกับคุณตาลเนี่ยผมท่องกุรอานแล้วคุณไปนัดใครอีกคนอยู่อีกฟากโลกหนึ่งอยู่อเมริกามุสลิมที่อเมริกาสักคนหนึ่งให้อ่านพร้อมพร้อมพร้อมอเมริกาอยู่ตรงข้ามเราอยู่ตรงข้ามเลยนะคนละขั้วเมืองไทยอยู่นี่อเมริกาอยู่ตรงข้ามนี่คือลักษณะของโลกเนี้ยผมจะอ่านกุรอานให้ฟังแล้วคุณมาให้มุสลิมที่อเมริกาซึ่งกำลังโตขึ้นมหาศาลเพราะว่ารู้ว่าตัวเองถูกหลอกแล้วเขาเห็นความจริงตอนนี้อเมริกามุสลิมโตเร็วมากฝรั่งเนี่ยแหละให้เขาอ่านกุรอานจะเป็นคำพูดเดียวกันหมดบนโลกนี้ทั้งใบพูดออกมายังไงงั้นตั้งแต่วันแรกที่มันออกมาจากปากศาสนทูตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยัญชนะไหนผมก็จะอ่านอย่างนั้นและมุสลิมทั่วไปจะอ่านอย่างนั้นจนถึงวันสิ้นโลกอิสลามส่งอัลลอฮ์ส่งกุรอานมาโดยการท่องจำเพราะท่านอย่าบอกอย่าลืมผมบอกแล้วท่านนบีอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มาจากปากแล้วท่านจำในหัวใจคนที่รับสารท่องคืนมาแล้วก็เป็นการท่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเขียนมาเพื่อให้คนท่อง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 แล้วก็พูดต่อมาไม่มีเพี้ยนสักคำสักพยัญชนะจะไม่มีที่ไหนที่คุณบอกว่ามีหนังสือกุรอานอีกเล่มหนึ่งบนโลกนี้ไม่มีนะครับไม่มีศาสนาไหนที่เก็บรักษาคำพูดของศาสนทูตได้เท่าศาสนาอิสลามไม่มีการสังคายนาไม่มีการเติมไม่มีการอะไรทั้งนั้นมีเล่มเดียวที่มีทุกเรื่องอยู่ในเล่มเดียวจบตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตจะอยู่ในเล่มนี้เท่านั้นนะครับอ่ะจบ
จีนก็ได้อ่ะ อ่าอ่า